ปี 2022 นับว่าเป็นหนึ่งในปีที่สำคัญที่สุดของวงการ K-POP โดยเฉพาะในฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปเพราะมีการกำเนิดวงน้องใหม่มาแรงถึง 5 วงในปีเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น IVE ที่เดบิวต์ในปลายปีก่อนหน้า และเป็นบ้านหลังใหม่ของ It Girl ในวงการอย่างจาบงยอง ที่ทำให้วงได้รับความสนใจแทบจะทันที LE SSERAFIM วงเกิร์ลกรุ๊ปแรกของ HYBE ที่นอกจากจะมีอดีตสมาชิก IZ*ONE เช่นเดียวกันแล้ว สมาชิกหน้าใหม่แต่ละคนก็เรียกได้ว่ามี charisma ที่น่าจับตา Kep1er วงที่เกิดจากรายการ Survival อย่าง Girls Planet 999 และมีผลงานเดบิวต์สุดไวรัลตีตลาดญี่ปุ่นแตกแทบจะทันที และ New Jeans วงสุดม้ามืดที่ชิงปล่อย MV ก่อนมาแบบเงียบๆก่อนที่ผลงานต่างๆของพวกเธอจะเริ่มพากันถล่มชาร์ตและกลายมาเป็นวงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไปทั่วทั้งวงการ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้ง 4 วงนี้ได้ถูกไฮไลท์อยู่ใน stage พิเศษของ MAMA ในปลายปีนั้น ร่วมกับวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวง นั่นคือ NMIXX ที่ถ้าพูดตามตรงแล้ว ก็ถือว่าเป็นวงที่มี position เฉพาะทางมากที่สุดในทั้ง 5 วง และจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีหลายคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจพวกเธอกันดีนัก แต่ผมก็สามารถพูดได้ว่าเส้นทางของพวกเธอนั้น มันก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามชมกันได้ใน Thumbs Up ตอนนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง 50,000 sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ 100,000 sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ โดยก่อนอื่นเราก็ต้องพูดถึงค่ายต้นสังกัดของพวกเธออย่าง JYP Entertainment ค่ายที่จนถึงตอนนั้นก็มีชื่อเสียงในด้านการปั้นเกิร์ลกรุ๊ปเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะเข็นวงไหนออกมา พวกเธอเหล่านั้นก็มักจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่การที่ค่ายประกาศว่าจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในช่วงปี 2022 นั้น ก็สร้างความงุนงงให้กับแฟนๆทั่วทั้งวงการอยู่ไม่น้อย เพราะในตอนที่ประกาศ ITZY เพิ่งทำกิจกรรมไปได้ 2 ปีกว่าๆและยังมีภาพของศิลปินใหม่อยู่เต็มเปี่ยมไหนจะวงเกิร์ลกรุ๊ปฝั่งญี่ปุ่นอย่าง NiziU ที่เพิ่งเดบิวต์ก่อนหน้านั้นไปไม่นาน แต่ถ้ามาดูตอนนี้ที่มีข่าวออกมาว่าเด็กฝึกของ JYP แทบจะล้นตึกจนต้องไปเช่าสตูข้างนอกเพื่อซ้อมเพิ่มเติม มันก็อาจจะ make sense แล้วก็ได้ว่าทำไมช่วงหลังวงใหม่ของ JYP จึงเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่สำหรับทีมที่จะมารับผิดชอบการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้นั้น ก็มีชื่อว่า Squad หน่วยงานใหม่ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ 4 ของค่าย และอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้หญิงที่ชื่อว่า Lee Ji Young ซึ่งเป็น A&R ระดับตำนานของ JYP ดูแลไอดอลระดับตำนานของค่ายมาหลายต่อหลายคน ซึ่งในคราวนี้เธอก็มีอำนาจในการกำหนดทิศทางทั้งหมด และสิ่งแรกที่ถูกเปิดเผยออกมาในโปรเจกต์ก็ไม่ใช่ตัวสมาชิกหรือแม้แต่ชื่อวง แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Blind Package หรือก็คืออัลบั้มปริศนาที่ไม่มีรายละเอียดใดๆ เพียงแต่บอกให้แฟนๆ รีบมาจับจองเข้าไว้ เพราะจะไม่มีการเปิดขายหลังจากนี้อีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตลาดที่แปลกใหม่มากๆ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีวงไหนกล้าที่จะทำ ที่สำคัญคือการตลาดนี้ไม่ได้ผลเสียด้วย เพราะสุดท้ายอัลบั้ม Admir มียอดขายไปเกือบถึง 500,000 ชุดเลยทีเดียว โดยต่อมาก็เริ่มมีการเปิดตัว member ออกมาทีละคน ซึ่งในตอนนั้นก็อยู่ภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า JYPN ซึ่งเต็มไปด้วยคลิปโชว์ความสามารถของว่าที่สมาชิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง แรป เต้น ทั้งแบบกลุ่มและแบบเดี่ยว โดยแม้ว่าตลอดที่ผ่านมาไอดอลของ JYP จะขึ้นชื่อในด้านความสามารถอยู่แล้ว แต่ก็คงจะพูดได้ว่าไม่มีครั้งไหนที่ค่ายจะมั่นใจในฝีมือของสมาชิกวงมากเท่านี้มาก่อน และในที่สุดก็ได้มีการเปิดตัวสมาชิกครบทั้ง 7 คน นั่นคือลีลี่ แฮวอน ซอยูน จินนี่ เบ จีอู และก็ยูจิน โดยพวกเธอก็จะเดบิวต์ในฐานะวงที่ชื่อว่า NMIXX นั่นเอง อย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าโปรเจกต์นี้ถูกประกาศในช่วงที่ ITZY ยังเป็นหน้าใหม่และนิจูเดบิวต์ได้ไม่นานนัก มันจึงทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ของวง ฝึกมาพร้อมๆกันกับสมาชิก 2 วงก่อนหน้า หรืออาจจะนานพอๆกันเสียด้วยซ้ำ ตัวอย่างเช่นลิลี่ที่เห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่รายการ K-POP Star และทุกคนก็รู้ถึงความสามารถของเธอว่ามันสุดยอดขนาดไหน มันจึงทำให้เธอถูกลือว่าจะเดบิวต์มาตั้งแต่ช่วงสมัย Twice เลยทีเดียว แต่ก็มีบางคนคาดการณ์ว่าเธออาจจะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยว และหลังจากที่เงียบหายไปนาน การที่เธอได้มาเปิดตัวในฐานะสมาชิก NMIXX นี้ ก็กลายเป็นประเด็นฮอตที่ถูกพูดถึงไปทั่วอยู่ไม่น้อย และแน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนอกจากชื่อวงและตัวสมาชิก ก็คือคอนเซปต์และ image หลักของวง ที่ในตอนนั้นบอกไว้เพียงแค่ว่าจะเป็นแนว Mix Pop โดยจะเป็นการนำเพลงหลากหลายแนวมาผสมผสานกัน ซึ่งมันก็นำมาสู่ผลงานระดับตำนานที่ชื่อว่า OO โดยเมื่อผมได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรกก็เบิกตากว้างตามชื่อเพลงเลยทีเดียว ซึ่งถ้าผมจะให้นิยามสั้นๆ ก็คงพูดได้ว่าเพลงนี้น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ทีม Squad สามารถบรรลุเป้าหมายที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึง ซึ่งทุกคนในที่นี้ผมก็หมายถึงประชาชนทั่วไปนี่แหละครับ มันจึงทำให้ทั้ง OO และ NMIXX ก็มีกระแสเพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น พวกเธอจึงเดินหน้ากับการคัมแบ็กครั้งแรกด้วยเพลง Dice ที่ยังคงมีกิมมิคอย่าง NMIXX Change Up เหมือนเดิม
Mix change
โดยนี่ก็เป็นช่วงที่วงเริ่มมีกระแสที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ได้มีรายการประจำช่องให้สมาชิกได้โชว์บุคลิกนิสัย และเคมีที่เริ่มจะลงตัว แต่ยังไม่ทันจะจบปีที่เดบิวต์ก็เกิดเรื่องสุดช็อกขึ้น นั่นคือการที่ JYP ได้ออกมาแถลงว่าจีนี่ได้ออกจากการเป็นสมาชิกของ NMIXX เป็นที่เรียบร้อย โดยก็ไม่ได้มีการชี้แจงเหตุผลใดๆ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ JYP ทำกับศิลปินทุกคนที่ออกจากค่าย เพื่อที่ว่าพวกเขาและเธอเหล่านั้นจะสามารถไปเริ่มต้นใหม่กับที่อื่นได้อย่างไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าการออกจากวงของจีนี่นั้นมันกระทันหันเป็นอย่างมาก และคงจะมีเบื้องหลังที่พวกเราไม่รู้อย่างแน่นอน แต่ก็นั่นแหละครับ คาดเดาไปก็เท่านั้น NMIXX 6 คนที่เหลือก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป ด้วย comeback ใหม่ในต้นปี 2023 ที่คงจะสร้างความกดดันให้พวกเธออยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ Love Me Like This ก็กลายมาเป็นเพลงที่ทำให้ NMIXX ลืมตาอ้าปากได้อย่างเต็มที่ เพราะนี่คือเพลง title แรกของ NMIXX ที่สามารถติดหูได้ตั้งแต่การฟังครั้งแรก และกลายมาเป็นเพลงที่คนทั่วไปเริ่มเปิดใจได้ในเวลาไม่นาน มันจึงส่งผลให้เพลงนี้ไต่ชาร์ตใหญ่ที่สุดของเกาหลีอย่างเมลอนได้อย่างรวดเร็ว ขึ้นไปถึงอันดับ top 5 ซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่คนฟังกันทั่วบ้านทั่วเมือง และแน่นอนนี่คือเพลงแรกที่พวกเธอได้ถ้วยรางวัลรายการเพลง ลบคำสบประมาทที่พวกเธอได้รับมาตั้งแต่เดบิวต์ได้อย่างหมดจด และยังเป็นการบอกไกลๆว่า combination แบบ 6 คนของ NMIXX นั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ลงตัวที่สุดแล้วก็เป็นได้ โดยหลังจากนั้นมา NMIXX ก็ยังออกผลงานในทางของพวกเธออย่างต่อเนื่อง โดยแม้เพลง title หลักจะทดลองหลายอย่างที่แฟนๆอาจจะไม่เข้าถึงอยู่บ้าง แต่ NMIXX ก็มีผลงานเด็ดๆในฝั่ง B-side อยู่มากมาย ทั้ง Roller Coaster Young Dumb Stupid และ Sona Breaker แล้วก็เป็นในช่วงปี 2024 นี้เอง ที่วงเริ่มมีการโปรโมทเน้นโชว์ skill การร้องของสมาชิกวงมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการนำเพลงในอัลบั้มที่จะจัดจำหน่ายมาร้องเป็นอะคาเปล่าซึ่งไม่เคยมีวงไอดอลไหนทำมาก่อน การส่งสมาชิกวงไปออกรายการที่ต้องร้องสดอย่าง Emujin Service ที่จนถึงตอนนี้ 5 ใน 6 คนก็ได้ไปรายการนี้กันหมดแล้ว แสดงให้เห็นว่าสมาชิกทุกคนสามารถร้องเพลงได้เป็นอย่างดี และแน่นอนว่านับวันยิ่งพวกเธอชนะถ้วยรางวัลรายการเพลงมากเท่าไหร่ โอกาสโชว์ร้องสดในช่วง encore ก็ยิ่งมีให้เห็นมากขึ้นเท่านั้น และก็ถือว่าเป็นไม่กี่วงที่ไม่สามารถถูกโจมตีในด้านนี้ได้เลย จึงเรียกได้ว่าในฐานะของศิลปินนั้น พวกเธอสอบผ่านกันแบบสุดๆนั่นเองครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม สุดท้าย NMIXX ก็ยังเป็นวงไอดอลที่ต้องมี skill สำคัญในสายนี้อย่างวาไรตี้ที่ผมกล้าพูดเลยว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน และอาจจะเป็นวงที่ตลกที่สุดใน gen ใหม่ด้วยกันแล้ว อย่างเช่นลิลลี่ที่แม้จะร้องเพลงดีมากๆ แต่บุคลิกน่ารักสดใสตลอดเวลาของเธอ ก็ทำให้หลายคนเอ็นดูไม่แพ้กัน และแม้ว่ากยูจินจะเป็นผู้นำการเต้นของวง จีอูจะเป็น charisma สายแรปสุดเท่ แต่ในเวลาเดียวกัน 2 คนนี้ก็เป็นเด็กน้อยของวง ที่ทำอะไรนอกเวทีก็น่ารักน่าเอ็นดูกันไปหมด ทางด้านซอยุนที่เป็น visual ตัวท็อปแห่งยุค ก็เริ่มฉายแววตลกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออยู่กับเพื่อนคนอื่นมาหลายปี ไหนจะยังรับตำแหน่งในฐานะ MC รายการ Music Bank ที่สามารถเห็นหน้ากันได้ทุกสัปดาห์ ก็ทำให้เธอเริ่มมีความกล้าที่จะทำอะไรอย่างเห็นได้ชัด และแน่นอนเบจินโซ คนที่อาจจะเรียกได้ว่ามีความตลกธรรมชาติมากที่สุดในวง ทุกการเคลื่อนไหวสามารถเรียกเสียงหัวเราะได้ทุกวินาที ชนิดที่ว่าขนาดเธอยังไม่ทำอะไรเราก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ มันจึงนำมาสู่การเป็นตัวนำในรายการ YouTube และแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้อื่นๆ หลายต่อหลายครั้ง แต่สำหรับคนที่เรียกได้ว่าที่สุดในด้านนี้ของ NMIXX นั้น มันก็คงจะเป็นคนไหนไปไม่ได้ นอกจาก main vocal และหัวหน้าของวงอย่างโอแฮวอน ผู้หญิงที่อาจจะเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นดาววาไรตี้อย่างแท้จริง โดยตั้งแต่เดบิวต์มาแฮวอนก็เรียกได้ว่ามีบุคลิกที่น่าสนใจมาโดยตลอด
보란 듯 이
เธอมี sense ในการโต้ตอบสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะด้านมีมอย่างมากมายมหาศาล มันจึงทำให้การไลฟ์สดของเธอมีความสนุกเป็นอย่างมาก
Oh, stress.
และมันก็ต่อยอดมาสู่การที่แฟนคลับของเธอ ได้นำคลิปเหล่านั้นมาทำเป็น short สั้นๆ และถูกอัลกอริทึมของ YouTube ดึงขึ้นฟีดจนทำให้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และต่างหลงเสน่ห์ของเธอกันทั้งสิ้นนำมาสู่การปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ทางทีวีอย่างมากมาย และงานที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือพิธีกรรายการประจำ Work Doll ที่มียอดวิวทะลุล้านทุกคลิป เป็นรายการที่ติดตามเธอไปทำอาชีพต่างๆ เต็มไปด้วยความสนุก ตลก เฮฮา และน่ารัก แถมเธอยังทำออกมาได้ดีอีกต่างหาก ไหนจะล่าสุดกับการสร้างมีมใหม่อย่างเวโมเช็ค
외모 check!
ที่ระบาดไปทั่วทั้งเกาหลี มันจึงไม่แปลกเลยที่ในตอนนี้โอแฮวอนจะเป็นไอดอลที่มีงานโฆษณาเข้ามาอย่างมากมาย กลายเป็นคนที่มีงานชุกที่สุด และสามารถเห็นหน้าของเธอได้ทุกที่ทุกเวลาในปัจจุบันนั่นเองครับ และนั่นก็นำมาสู่การ comeback ล่าสุดของ NMIXX ที่เพลง title ครั้งนี้อย่าง See That สามารถเปิดตัวชั่วโมงแรกอยู่ในอันดับแถวๆ50 ของเมลอนได้ทันที แน่นอนว่ามันยังคงห่างไกลจากวงรุ่นเดียวกันอย่าง IVE, LE SSERAFIM และ NewJeans แต่ต้องอย่าลืมว่า NMIXX มาถึงจุดนี้ได้ ด้วยคอนเซปต์สุดแปลกแหวกแนวอย่าง Mix Pop ที่หลายคนมองข้ามและอาจจะดูถูกในช่วงแรกเสียด้วยซ้ำแต่ในปัจจุบันมันก็เป็นช่วงเวลาของ NMIXX แล้วล่ะครับ ที่ผลงานต่อๆไปของพวกเธอ มันจะยิ่งน่าสนใจ และยิ่งตื่นเต้นขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ